สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงอ้นพาเที่ยวนะครับ EP นี้นะครับผมจะพาทุกคนเดินทางไปที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ จุดหมายของผมก็คือหาดสอนะครับ ซึ่งจะอยู่ในค่ายทหารกรมสรรพาวุธทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ว่าผม นั่งเล่นโซเชียลอยู่บ้านเนาะครับช่วงนี้ก็เห็นหาดสอขึ้นฟีดเยอะมากนะครับ แล้วก็น้ำทะเลใสมากๆนะครับผม แล้วก็ครั้งล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยไปมาแล้วประมาณ 7 ปีที่แล้วนะฮะ วันนี้นะครับก็เลยจะ ไปดูว่านะครับ หาดสอนะฮะจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะฮะในบริเวณหาดสอนั้นนะฮะจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปครับ เดินทางกันเลยครับผม ทุกคนดูข้างหน้านะครับ เมฆฝนมืดมาแล้วนะฮะวันนี้ไม่รู้ผมจะเจอฝนหรือเปล่านะ เป้าหมายของผมเหลืออีก 9 นาทีถึงนะครับ ทุกคนหาดสอสัตหีบนะครับใกล้ถึงแล้ว ทางเข้าหาดสอถ้ามาจากชลบุรีก็จะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านเตาถ่านเลยนะครับ ทุกคน นี่ฮะทางเข้าก็อยู่ประมาณนี้เลย แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยอีกประมาณ 5 กิโลนะครับหาด
ขับต่อไปอีก 6 กิโลเมตร
Google Map บอก 6 กิโลนะฮะ ก่อนถึงหาดก็จะมีร้านขายของอย่างนี้เลยนะ นี่ฮะมีร้านค้าร้านอะไรด้วยมีตลาดสดด้วยทุกคนถ้าจะเอาซื้ออาหารทะเลไปนะครับ นี่ฮะคือทางเข้าหาดสอ ตอนนี้ 7:02 น.การเดินทางก็มาสะดวกนะครับก็ปักหมุดที่หาดสอ สัตหีบได้เลยนะทุกคน ก็คือถ้ามาจากชลบุรีก็จะมาถึงตรงโรงเรียนบ้านเตาถ่านนะฮะก็จะเลี้ยวขวาเข้ามาอย่างที่ผมกำลังเลี้ยวเข้าไปนี่แหละนะครับ จากที่ดูแมปก็จะตรงยาวๆเลยนะทุกคน ไม่หลงนะฮะเราสามารถซื้อของเข้าไปกินได้นะครับ ข้างใน แล้วก็ข้างในก็จากที่ผม หาข้อมูลมาเนาะนะครับ ก็จะมีร้านอาหารมีคาเฟ่ด้วยนะฮะ ก็จะพาไปดูว่าจะ โอเคมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับหาดสอสัตหีบ ยังไงเข้ามาแถวๆนี้ก็ค่อยๆขับเนาะนะครับเพราะว่าถนนค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็น้องลิงเยอะด้วย ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะฮะนี่ข้างหน้าก็จะเจอป้ายแล้ว หาดสอนะครับ ตรงไปเนาะนะครับ นี่ฮะก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะเลยนะ อีก600 เมตรนะครับหาดสอ มาถึงตรงนี้ก็จะให้เลี้ยวขวา แล้วก็เจอทะเลเลยนะทุกคนนี่ฮะหาดสออยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ
เลี้ยวขวา
โอ้ สวยเลยสวยเลย ก็จะมีค่าบริการเข้าด้วยนะ
อีก 300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ฮะมาถึงก็จะเจอทะเลอย่างนี้เลยลานจอดรถอยู่ทางขวามือนี่เลยนะฮะ ติดชายหาดเลยก็จะมีบ้านพักนี่ฮะเดี๋ยวผมพาเดินดู มีบ้านพัก เดี๋ยวรายละเอียดบ้านพักยังไงเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับผม มีบ้านพักหลายแบบเลย เนี่ยบ้านพักร้านอาหาร ก็จะอยู่ตรงข้ามทะเลแบบนี้เลย นี่ฮะบ้านพักโอ้มี นักท่องเที่ยวมาพัก น่าจะเต็มนะทุกคน น่าจะเต็มอ่ะข้างในก็มี นี่ฮะคาเฟ่
จุดหมายของคุณ
อันนี้คือวันอาทิตย์แล้วก็มาถึงประมาณ7 โมงนะฮะสังเกตนักท่องเที่ยว มาจับจองพื้นที่กันแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าผมมาเช้าแล้วนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ฮะมีคนกางเต็นท์ด้วยกางเต็นท์นี่ ถ้าจากที่ผมหาข้อมูลก็จะให้เก็บประมาณ8 โมงนะฮะไม่เกิน8 โมงก็จะให้เก็บแหละ เนี่ยลานจอดรถมีหลายหลายลานเลย เดี๋ยวผมจะเข้าจอดลานนี้แหละ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับผม นี่ฮะลานจอดรถของผมจะเป็นลานที่4นะครับ ก็คือจอดรถเสร็จ ตรงข้ามถนนไปก็เป็นทะเลเลย นะฮะบรรยากาศยามเช้าประมาณ7 โมงนะฮะทุกคนเนี่ย เข้าใจว่ามาถึงก่อนใครไม่ใช่นะฮะ นักท่องเที่ยวมาเต็มแล้ว สายๆน่าจะคนเยอะมาก นี่ฮะ ทะเลก็จะติดถนนเลยนะลานจอดรถก็ข้ามถนนมาก็เจอทะเลเลย มีค่าบริการห้องน้ำด้วยนะครับครั้งละ5 บาทก็จะมีน้องทหารล้างด้วย ห้องน้ำสะอาดนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย ห้องน้ำชาย มาวันฝนตกด้วย
ปกติเมื่อวานแดดเปรี้ยงแล้วมาวันนี้ฝนตกเลย
โอ้ ว่าจะมาดูน้ำใสๆซะหน่อย บ้านพัก อันนี้จะเป็นโซนหมู่บ้านบ้านพักสุดสาคร ถ้าเราเดินจากบ้านพักโซนสุดสาครเนาะนะครับนี่ฮะ บ้านพักก็จะเดินไปถึงทะเลเลย อยู่คนละฝั่งทะเลกันเลยนะครับ อยู่คนละฝั่งถนนกันเลย ขับมาประมาณ100 เมตรเนี่ยฮะก็จะมีจุดรถประมาณ4ลานแล้วนะมันจะมีป้ายบอกอยู่นี่ฮะลานจอดรถ ลาน3ของผมจอดลาน4ก็ขยับไปประมาณ30 เมตร นี่ฮะบรรยากาศ หาดสอยามเช้า บรรยากาศดีมากทุกคนวันนี้ไม่แดด นี่ฮะบ้านพักตรงโน้น นี่ฮะถนน กั้นนะครับข้ามมาก็จะเป็นหาดเลย เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นนะ บรรยากาศดีครับที่นี่หาดสอสัตหีบนะครับ วันนี้ก็จะมี ฝนตกมาเล็กน้อย บรรยากาศดีมากๆนะครับหาดสอสัตหีบฟังเสียงขึ้น วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะแต่ก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง บรรยากาศดีมาก ดูความใสของน้ำนะครับน้ำใสมากๆขนาดไม่มีแดดนะครับทุกคนดู มองเห็นหินชัดเจนเลยหินเปียกหอย ถ้าไม่แดดส่องจะสวยมากเลย ข้อดีของวันฝนตกก็จะมี นี่ฮะลงกินน้ำ เห็นไหมฮะ โอ้สวยมากๆทุกคนลงกินน้ำ สวยๆเลยครับ ผมจะลองเดินไปถ่ายรูปตรงโน้นฮะ เห็นมีชิงช้าอยู่ อันนี้จะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะฮะมุมคนเล่นน้ำตรงโน้นจะเยอะมากนักท่องเที่ยว ผมจะดูโซนหินเยอะๆนะฮะตรงนี้เล่นน้ำไม่ได้นะ แต่ถ่ายรูปสวยนะทุกคนตรงนี้ มุมถ่ายรูปเก๋ดี ไปฮะผมจะพาเดินดูหาดสอให้จนถึงตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดชายหาดเลยนะฮะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เก็บค่าบริการนะฮะก็จะมีมอเตอร์ไซค์10 บาท รถยนต์20นะครับเบื้องต้น พอเข้ามาถึงพอขับเข้ามานิดนึงก็จะเจอลานจอดรถจุดที่1อยู่ใกล้ๆป้อมเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นร่มสนยาวๆแบบนี้เลย วันนี้วันที่ผมมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับทุกคน แดดไม่ร้อน นี่ฮะริมถนนก็จะเป็นชายหาดอย่างนี้เลย ชายหาดประมาณ500 เมตรนี่แหละทุกคน ตรงที่ผมมาถ่ายตรงนี้จะเป็นหินนะถ่ายรูปเก๋ดีตรงนี้ ส่วนหาดทรายจะเป็นตรงโน้นครับยาวๆไปเลยมีคนนักท่องเที่ยวเล่นเยอะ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 เลยลานจอดรถจุดที่1มาก็จะเป็นโซนบ้านพัก มีหลายรูปแบบเลยนะทุกคนแต่รายละเอียดผมจะแปะ ไว้ใต้คลิปนะครับที่พัก แล้วก็ที่นี่สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะทุกคนครับ ก็จะมีเล็กกลางใหญ่ก็มี100 200 300นี่แหละนะฮะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะทุกคนคนเยอะมากๆนะครับนะฮะ ตอนนี้ 8:40 นักท่องเที่ยวก็ทยอยมากันแหละมาปิกนิกมาพักผ่อนเป็นครอบครัว ผมก็เดินดูสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะฮะที่สัมผัสได้ที่นี่ก็คือ ความเป็นระเบียบความสะอาดนะครับก็คือมีการแบ่งที่จะเก็บขยะอย่างเป็นระเบียบแล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดด้วยนะผมไปถ่ายทำมาแล้ว และที่สำคัญหาดสวยทะเลใส แล้วก็มีร่มไม้ร่มสนเนี่ยฮะ ให้เราได้นั่งพักผ่อนตลอด โอเคมากเลยนะครับที่นี่หาดสอสัตหีบนะครับ สำหรับใครที่ถามว่ามีร้านอาหารมีอะไรขายไหมมีหลายร้านเลยนะทุกคนนี่ตรงนี้ข้างบ้านพักก็มีหนึ่งร้าน มีทุกอย่างส้มตำอาหารทะเลซีฟู้ดอะไรพวกเนี้ย คาเฟ่ก็มีอยู่ 3-4 ร้านนะฮะ นี่ครับบรรยากาศก็อย่างนี้เลย มีร่มให้นั่งพักผ่อนตลอดทั้งวันนะฮะเหมาะแก่การพักผ่อนของครอบครัวมากๆนะครับที่นี่หาดสอ ผมเดินมาไปเดี๋ยวก็จะครึ่งชายหาดแล้ว นะฮะจุดเริ่มต้นที่ผมเดินมาเมื่อกี้ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือที่พักนะบ้านพักจะสังเกตว่าจะเว้นระยะห่างกันดีมากๆนะทุกคน มันไม่แออัดกันเกินไปนะฮะ ที่ผมเห็นนะส่วนตัวนี้ผมชอบเลย เดี๋ยวต้องหาโอกาสมาค้างคืนที่นี่แหละฮะพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ และที่สำคัญที่นี่มี กิจกรรมทางน้ำนะครับ ก็คือเรือ พายเรือคายักให้บริการด้วยนะทุกคน เห็นนักท่องเที่ยวใช้บริการเยอะแยะเลย
พายเรือสองคน
จะมีน้องๆทหารดูแลความปลอดภัยด้วยนะทุกคน มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยนะครับที่นี่หาดสอ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆวันอาทิตย์ ถ้ามาถึงตรงนี้ก็จะสุดเขตแล้วสังเกตว่าจะมี นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปตรงโน้นฮะน้องๆทหาร ก็จะบอกว่าให้ไปตรงโน้นอะไรอย่างงี้เนาะนี่ฮะห้ามเกินเขตตรงนี้นะ เขตกำแพงนี้นะครับ นี่ฮะที่ผมเดินมา จากตรงโน้นนะฮะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆประมาณ500 เมตรนี่แหละทุกคน นี่ฮะบรรยากาศร่มรื่นมากๆนะเหมาะกับการพักผ่อนของครอบครัวมากๆจะมีร่มไม้ร่มสน ตลอดชายหาดเลยนะครับ ที่สำคัญน้ำใสด้วย น้ำไม่ลึกด้วยนะทุกคนเหมาะกับ เด็กๆนะฮะ นี่ฮะก็จะมีน้องๆทหารมาดูแลว่าตรงนี้ห้ามเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องทำตามกฎระเบียบของสถานที่นั้นๆด้วยนะทุกคนเนาะ พี่ๆเขาบอกว่าเข้าได้เฉพาะผู้หญิงนะครับทุกคน <laughs> ไม่ได้หยอกหยอกหยอก งานเข้าเลยนะ
ไม่แก้ไขปัญหาไงก็ย้ายคนหินไปข้าง
เออย้ายออกมาสักแล้ว
เอาก้อนใหญ่ๆนะเอ้ยนั่นแหละ
นี่ฮะลานจอดรถสุดท้าย จะเป็นลานที่5นะครับสรุปก็คือมีทั้งหมด5ลาน ลาน5จะกว้างสุดแต่ตอนนี้ก็เต็มหมดแล้ว สำหรับคนกางเต็นท์ก็จะมีที่ประกอบอาหารนะ เขาก็จะมีจุด ชำระล้างไว้ให้นะครับนี่ฮะ2จุด ก็อยู่ติดชายหาดเลยนะทุกคนนี่ฮะ สำหรับประกอบอาหารคนที่มากางเต็นท์เนาะนะครับ นี่ห้องน้ำตัวนี้จะมีอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ตรงโน้นอีกจุดหนึ่งฮะตรงจอด ลานจอดที่4จะมี2จุดแยกชายหญิง ไปฮะเดี๋ยวไปหาดูคาเฟ่นะครับหากาแฟทานกันครับ นะฮะตัวนี้ก็จะมีจุดหนึ่ง ก็อยู่ตรงข้ามหาดเลย เตอร์คาเฟ่ นี่ฮะร้านอาหารอีกร้านหนึ่ง ไม่ต้องกลัวนะครับมาที่นี่ ไม่ต้องซื้ออะไรมาก็ได้นะครับทุกคน มันมีของกิน ขายเพียบนะครับเครื่องดื่มอาหารทะเลอาหารซีฟู้ดคาเฟ่ครบเลย นี่จะเป็นจุดบริการนวดด้วย นวดเพื่อสุขภาพ ชั่วโมงละ250 บาท อยู่ริมหาดเลยบรรยากาศอย่างนี้เลย นี่ฮะตัวนี้ก็จะมีคาเฟ่อีกจุดหนึ่ง อยู่ข้างศูนย์อาหาร ถ้าใครไม่ได้เตรียมชุดมาก็จะมีเสื้อผ้าขายด้วย ตอนนี้ก็จะมีร้านขายเครื่องดื่มอีก เอสเปรสโซ่เย็นครับแก้วหนึ่ง
อย่างเดียวนะคะ
ครับ สำหรับหาดสอสัตหีบนะครับก็โอเคอยู่นะทุกคน สิ่งที่ผมเห็นสำหรับที่นี่คือความสะอาดเลยนะฮะทุกคนแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะเพราะว่ามี พี่ๆทหารนะครับคอยจัดการระเบียบแล้วก็ดูเรื่องความปลอดภัยด้วยนะทุกคนก็เลย ทำให้หาดสะอาดเนาะนะครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็ช่วยกันด้วยแหละนะครับจากที่สังเกตเห็นนะฮะ ก็คือเหมาะแก่การ พักผ่อนเป็นครอบครัวมากๆนะครับที่นี่หาดสอเพราะว่าร่มรื่นแล้วก็น้ำใส หาดสวย นะฮะแค่นี้ก็ครบแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นหาด เล็กๆอยู่ท่ามกลางหุบเขาแล้วก็อยู่ใน ความดูแลของ ทหารด้วยนะฮะยังไงก็แนะนำเลยนะฮะที่นี่หาดสอ กรมสรรพาวุธทหารเรือนะครับสัตหีบชลบุรีครับผม